สวัสดีจ้า ช่อง Maenoi Norway นะคะ วันนี้แม่น้อยจะไปซื้อไก่มาแกงใส่เห็ดค่ะ แม่น้อยก็มาถึงร้านค้าละ แม่น้อยซื้อไก่ไปใส่ ซื้อไก่ไปแกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ด นี่จ้ะ เอาตัวนะ Kontant.
Kontant?
Ja. ตัวละ 70 โครน โอ้โห แม่น้อยจะลองเทน้ำใส่ราด ล้างเห็ดกันจ้า ล้างเห็ดกันกับแม่ใหญ่ <laughs> นี่จ้ะ ส่วนนี้เอาน้ำสาดละ ล้างเห็ดยังบ่แล้วใช่จ้ะ บานละ นี่ค่ะ ล้างเสร็จละ
ล้างเสร็จแล้วบ่
ล้างเสร็จละ ใส่เกลือค่ะ ลวกไว้ใส่เกลือไว้ นัวๆ ค่ะ แม่น้อยสิชำแหละไก่ สำหรับชำแหละขาออกก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาหนังออกค่ะ
หนังออก
หนังออก แม่น้อยต้มยำไก่ใส่เห็ดนะคะ เห็ดถั่ว เห็ดถั่วที่ลวกไว้แล้วจ้ะ เห็ดถั่วฝรั่ง ภาษานอร์เวย์ก็ matblekksopp ภาษานอร์เวย์เนาะ ลวกไปแล้ว นี่ไก่ก็สับไว้แล้ว นี่นะคะ เครื่องปรุง เครื่องหอม เครื่องเทศนะคะ มีมะเขือเทศ มีพริก มีข่าตะไคร้นี่แหละค่ะ เครื่องหอมของเรานะ อันนี้
หอมหัวใหญ่
อันนี้น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกจ้ะ น้ำซุปไปแล้วจ้ะ ตั้งน้ำซุป น้ำต้มเห็ดนี่แหละจ้ะ น้ำนัว
น้ำมะกรูดใส่จ้ะ ตะไคร้
ตะไคร้ใส่ลงไปจ้ะ
ข่าตะไคร้ รากผักชีก็พร้อมกันเลยดีไหม
รากผักชีจ้ะ เนื้อไก่สับลงไปจ้ะ
เกลือใส่ลงไป อธิบาย
ใส่เกลือเลยจ้ะ ใส่พริกแล้วจ้ะ
เอาหอมใส่นิดนึงก่อน แล้วก็ใส่อีก มะเขือเทศ
ใส่เห็ดลวกลงไปจ้ะ เห็ดราชินีเห็ดนั่นแหละจ้ะ ราชินีเห็ดชนิดหนึ่ง ภาษานอร์เวย์ก็ matblekksopp เห็ด
เห็ด
มีวิตามินดีค่ะ มีหนังสือตำราแม่น้อยมีสองดาวจ้ะ สองดาว ราชินีเห็ด
เห็ดปวก
เห็ดปวกโคนน้อย เห็ดโคนน้อยบ้านเฮานะจ๊ะ เดือดแล้วจ้า ส่งกลิ่นหอมจังจ้ะ ใส่หอมผักชีเลยลงไปจ้า ใส่รสดี รสดีน้อยนึงจ้ะ ใส่น้ำมะขามจ้า น้ำมะขามเปียก น้ำปลาจ้า เติมน้ำปลาน้อยนึง เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า หม้อใหญ่ๆ หม้อใหญ่ๆ เลยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า แกงเผื่อแล้วเด้อ แกงเห็ดโคนฝรั่งนะจ้า เสร็จละ เห็ดขึ้นชื่อในนอร์เวย์นะจ้า เห็ดถั่ว
ราชินีเห็ด
ราชินีเห็ดอีกชนิดหนึ่งอะจ้ะ เห็ดภาษานอร์เวย์ก็ matblekksopp กินก็เด้อหอมจัง หอมจัง รสชาติ ได้พอเหมาะพอได้พอเหมาะเลยค่ะ แซ่บจัง แซ่บหลาย
แล้วเสร็จแล้วราชินีเห็ด
มาด้วยจ้า อาทิตย์นี้เห็ด
ซิมก่อนนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ซิมละ
ยกโป้เลยค่ะยกโป้ยกโป้
ยกโป้ <laughs> ยกนิ้วให้เลยป่ะ
แซ่บไหล
เรายกนิ้วให้เลย
เห็ดโคนฝรั่งนะ
เห็ดโคนฝรั่งนะ เห็ดโคนน้อยเห็ดโคนน้อยฝรั่ง
เห็ดโคนน้อย ใส่พริก
อ่ะเราซีมแล้วแซ่บกินด้วยไปแล้วลองกินด้วย
แซ่บ กินเลยบัดเนี้ยแซ่บเลยล่ะบัดเนี้ยบัดเด้อพี่น้องโอ้แซ่บจัง กินข้าวเหนียวมื้อเนี้ยถูก
ข้าวเหนียวจ้ำ ข้าวเหนียวจ้ำ
แซ่บเลย ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเว้ย
จังไดพ
พอ
อเครื่องพอ
ครบเบิดดีจัง
รสชาตินวดจังที
งอจัง
นี่แหละจ้ะ ไปเก็บเองนะคะ เก็บเอง
เก็บเองแบบนี้เห็ด
เก็บเองของธรรมชาติเห็ดโคนฝรั่งเห็ดโคนน้อยนอร์เวย์นะคะ ของธรรมชาตินะคะ เดี๋ยว แม่น้อยก็น้ำไหลไหลน้ำแม่ใหญ่แล้วเด้อ แม่น้อยก็ที่คอโตกินข้าวกับแม่ใหญ่ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามด้วยจ้า ค่อยเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า แม่น้อยนอร์เวย์จ้าสวัสดีจ้า